วันนี้วันที่1พฤศจิกายน นะฮะ แรม11ค่ำเดือน11วันที่1111นะ ก็ให้ทุกท่าน เริ่มต้นวันใหม่ด้วยใจที่เป็นหนึ่งรวมเป็นจุดเดียว ที่กายของเรา ที่กลางของเรา อย่างสบายๆวันนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ทำจิตของเราให้มีสติอย่างสบาย ไปพร้อมๆกัน หลับตาของทุกท่านเราเบาๆ หลับตาพอสบายๆ คล้ายๆกับเรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตาอย่าไปกดลูกในตา หลับพอพริมๆ ให้ใบหน้าเรายิ้มยิ้ม แล้วก็รู้สึกว่า ทุกอย่าง ปล่อยวางได้อย่างง่ายๆ รู้สึกว่าทุกอย่างนั้น ปล่อยวางได้อย่างง่ายๆ เราจะไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนี่ยวไม่รั้งเรื่องราวภายนอก จะอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา สูดลมหายใจของเราให้ลึก สูดลมหายใจให้ลึกที่สุด แล้วก็ปล่อยลมหายใจออกช้าๆเบาๆสลัดความเครียดความตึงความกังวล ความหงุดหงิดใจ ให้อภัยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางอย่างเบาๆ จากนั้นก็ให้ลมหายใจเป็นไปตามปกติธรรมดาทั่วไป แล้วก็สังเกตความเคลื่อนไหวของลม สังเกตกายของเราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นตึงเกร็ง หรือเครียดหรือเปล่า ให้ทำความมั่นใจว่า ร่างกายของเรานั้นคลาย กายเบาใจเบา จริงๆกายมันก็อยู่อย่างเดิมนั่นแหละ แต่มันก็อยู่ที่สภาวะใจ บางที เราไปรู้สึกเกร็ง รู้สึกเหมือนกับว่าวันนี้จะต้องนั่งสมาธิมันก็ ใจมันก็อาจจะตึงไปนิดหนึ่ง ต้องทำความรู้สึกเหมือนมานั่งตากแอร์ เหมือนมานั่งตากลม ตากพัดลม รับบรรยากาศสบายสบายเฉยๆ ใจจะได้ โล่งๆโปร่งว่าง เมื่อใจโล่งโปร่งว่างเบาสบายสบาย ก็ทำใจเรานิ่งๆ เมื่อใจโล่งโปร่งว่างเบานิ่ง เราก็อยู่กับเนื้อกับตัวของเรา ศีรษะก็ผ่อนคลาย ลำคอ บ่าไหล่หน้าอก หลังแขนทั้งสอง ปลายนิ้วมือ นิ้วเท้า ทั้งร่างกายทั้งหน้าตักแข้งขา เบาสบายไปทั้งหมด เมื่อเราปล่อยวาง เมื่อเราทำใจของเราให้สบาย ร่างกายเราทุกส่วนมันโล่งว่างปราศจากอวัยวะ ไม่มีตับปอด ตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้โล่งๆโปร่งๆว่างๆ การที่เราน้อมนำใจมา ตรวจดูร่างกาย ภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า scan body ก็ตาม มันก็คือกายคตาสติการพิจารณากายในกาย ตรวจดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ปอดตับม้ามไตอาหารใหม่อาหารเก่าลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ดีเลือดเสลดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง น้ำมูกน้ำลายน้ำมัน มันข้นมันเปลว อวัยวะทุกส่วนในร่างกาย ในการพิจารณานึกคิดพิจารณาตรวจดูอย่างนี้ก็ ทำให้เราสังเกตเห็นตัวเองมากขึ้น แล้วเราก็ทราบ ในการเรียนรู้มาตลอดว่า กายนี้เป็นทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย เดินทางไปสู่ความเสื่อมสลาย ความพลัดพราก ความเศร้า ทุกอนูเซลล์ทุกโมเลกุลในร่างกายก็มีแต่จะเสื่อม สภาพ ร่างกายก็ผลิตขึ้นมาใหม่ เมื่อการผ่านไปก็เสื่อมสภาพลง ทุกอย่างในกายของเรานั้น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นธรรมดาสากลหลักธรรมชาติ เรื่องนี้
ดีป๊อต
ต้องยกย่องพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งท่านเห็น ไม่ได้แค่รู้จากการร่ำเรียน แต่เป็นการเห็น ที่เรียกว่าญาณทัศนะหรือวิปัสสนา วิปัสสนาที่แปลว่าการเห็นแจ้งเห็นวิเศษ เห็นออกไปแตกต่าง จากปกติ แต่ในระดับเบื้องต้นเราก็แค่รับรู้ เราแค่ analyze เราได้วิเคราะห์ออก เราได้รู้ตาม การรู้ตามด้วยปัญญาของปุถุชนกายมนุษย์หยาบแค่นี้ ก็พอทำให้ใจได้ผ่อนคลายลงบ้าง เกิดนิพพิทาลงบ้าง เป็นจิตในเบื้องต้นที่เข้าใจสภาวะ ตามความเป็นจริง ในระดับหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ก็ดีกว่ามนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย ที่แม้ยังมองไม่เห็นแม้กระทั่งความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของสังขาร คิดว่ากายสังขารนี้มันน่าจะเป็นของเราไปได้ตลอด บางคนแม้ทั้งรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ยอมรับไม่ได้
โอ้มายก็อด
การยอมรับ ความเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่ได้นี้ มันก็นำย้อนกลับมาซึ่งความทุกข์ ตายไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ แต่การตายตอนนี้ก็จะไปเกิดใหม่ มันก็เกิดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะในภพไหนที่ใดก็ตาม เราจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม ตายไปแล้วก็ต้องรู้กัน แต่อย่าลืมว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ถึงความเป็นจริงของมนุษย์ ทั้งในระดับหยาบๆและในระดับละเอียด ท่านบอกท่านสอนอยู่เสมอว่า ชีวิตคนไม่ได้จบเท่านี้ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด พระอรหันตุทุกพระองค์บรรลุธรรมแล้วก็ต้องระลึกชาติ ว่าชาติที่ผ่านมาทำบุญทำกรรมอะไรไว้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสร้างบารมีมามากมายหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นชาติ ท่านก็ระลึกชาติ ว่าชาติที่ผ่านมาท่านไปเกิดไปเป็นอะไร พระพุทธเจ้าเองท่านก็บอกยืนยันอยู่แล้วว่ามีภพชาติ ซึ่งคนที่เชื่อไม่ใช่เป็นคนล้าสมัย ไม่ได้เป็นคนไกลโลก ไม่ได้เป็นคนด้อยพัฒนา ไร้อารยธรรม แต่เราสั่งสมความมีศรัทธา ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในสัมมาทิฏฐิ มาเนิ่นนานหลายภพหลายชาติ แม้ในปัจจุบันนี้ การเรียนการสอนให้เราต้องวิเคราะห์ให้เราต้องคิดก่อนจะเชื่อ มันมีมากมายจนกระทั่ง เราไม่กล้าตัดสินใจที่จะเชื่อเรื่องราวเหล่านี้ แต่ว่าแม้ไม่เชื่อ 100% ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ขอให้เชื่อมั่นในการทำความดี และเชื่อมั่นในการสร้างบุญสร้างกุศลอย่างเต็มที่ แม้เพียงเท่านี้ เกิดมาชาตินี้ก็คุ้มค่าและก็ชนะ วางใจของเรานิ่งๆไว้ที่กลาง เอาใจของเรานั้นหยุดเย็น อย่างสบายสบาย หยุดเย็นอย่างสบาย ทำใจของเราให้ผ่อนคลาย แล้วก็หยุดใจของเรานิ่งๆ ตรงกลางความว่าง กลางความสงบ ภายในตัวของเรา ภายในใจของเรา อย่าลืมที่จะพิจารณาดูทุกสิ่ง ให้เป็นความว่าง และก็ปล่อยวาง ทำใจของเราเฉยในทุกๆประสบการณ์ ไม่ว่าจะประสบการณ์ดี หรือไม่ดีก็ตามเป็นความฟุ้ง เราจะรีเซ็ตการปฏิบัติของเราใหม่ด้วยการลืมตา แล้วก็ปิดเปลือกตาอย่างเบาๆลงไปอีกครั้ง อย่าไปยอมแพ้กับเรื่องราว ความฟุ้งซ่านที่มันไหลผ่านเข้ามา เรามีวิธีแก้หลายวิธี ดูเฉยๆ ทำใจนิ่งๆก็ได้ จะลืมตาขึ้นมาสักเล็กน้อย แล้วก็เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆก็ได้ หรือจะภาวนาสวดมนต์ในใจของเรา ด้วยบทสวดมนต์ที่เราชอบ ด้วยวลีที่เรา นึกขึ้นมาแล้วเราใจหยุดนิ่ง มีความรู้สึกปลอดภัย สาพระเรียกว่าบริกรรมภาวนา จะพุทโธก็ได้ สัมมาอรหังก็ได้ หรือจะไล่ตามลำดับบทสวดมนต์ อรหังสัมมาสัมพุทโธ เราจะสังเกตว่าสัมมาอรหังหรืออรหังสัมมานั้นเป็นบทเริ่ม บทเริ่มต้น บทปฐม เพราะนั้นจะสาธยาย เพื่อระงับความฟุ้งซ่านก็ได้ หรือจะทดลองการนึกถึงความสว่าง เหมือนกับคราวที่เล่าไปแล้วว่าการนึกถึงความสว่างนั้นเป็นการแก้การง่วง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสแนะ ให้กับพระโมคคัลลานะ สมัยที่ท่านเป็นพระโสดาบันและท่านกำลังบำเพ็ญเพียร เพื่อจะให้ได้เป็นพระอรหันต์ ท่านก็ต้องนึกพิจารณาความสว่าง อาโลกสัญญา เพราะฉะนั้นเรา จะนำวิธีการที่พระพุทธเจ้าแสดงให้แก่ พระโมคคัลลานะ ผู้มีฤทธิ์มาก เอามาใช้ก็ได้ นึกถึงความสว่างในใจ จะนึกเป็นดวงพระอาทิตย์พระจันทร์ดวงดาว แสงเทียน นึกได้หมด เหมือนกับพระนางอุบลวรรณาเถรี ท่านระลึกถึงแสงประทีป ก็ทำให้ท่านมีใจหยุดนิ่ง บรรลุธรรมได้ เป็นการระลึกนึกถึงความสว่าง ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการทำสมาธิ จะนึกถึงหยดน้ำค้าง ที่ปลายยอดหญ้า สะท้อนแสงพระอาทิตย์ยามเช้า หรืออะไรก็ได้ที่เรานึกและเป็นมงคลแก่ชีวิตเราก็นึก ประคับประคองใจหลับตาลืมตานึกไปทำไป ให้เหมือนเป็นการบ้านของชีวิตของเรา ใจเราจะได้สดชื่นตื่นตัวมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม เหมือนกับพระโมคคัลลานะท่าน ถ้าใครสนใจวิธีการปฏิบัติแบบนี้ก็ศึกษาไป ประคับประคองใจของเราให้สงบนิ่ง อย่างมีสติรู้ตัว แช่มชื่นสดชื่นอยู่ภายใน ใจที่มันไปเที่ยวข้างนอกก็ ดึงกลับย้อน กลับมาตั้งไว้ที่ใจ ที่กลางตัวกลางใจที่สุดลมหายใจของเราเหมือนเดิม เริ่มใหม่ได้ทุกครั้งนะ ไม่ต้องไปกังวลว่า สมาธิ จะเหมือนการแสดงละครที่ต้องเทคเดียวจบ ไม่จำเป็น
อืม
อาจจะมีหลายเทค
อืม
แต่ทุกๆเทคมันสร้างสั่งสมประสบการณ์ แล้วก็สอนใจสอนตัวของเราว่า อย่าไปยอมแพ้ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เพราะนั้นถ้าการว่าเวลาปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่ ยอมแพ้ กับความฟุ้งความเมื่อยความท้อ แล้วก็ลืมตาแล้วก็ set zero reset ใจเราใหม่ย้อนกลับมาจุดเริ่มต้น ทำอย่างง่ายๆสบายๆ ลืมของเก่าไปจะเริ่มของใหม่ การสลัดใจปรับใจปล่อยวางใจบ่อยๆซ้ำๆ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นทักษะในการปล่อยวาง แม้ว่าเมื่อนั่งเมื่อสักครู่ ก็สงบดีอยู่ ก็มีความสุขเล็กๆในความสงบนั้น แต่พอมีรอยฟุ้งขึ้นมาแล้วทำให้ใจเตลิด แล้วก็พร้อมที่จะทิ้งแล้วก็ปล่อยวาง สุขแค่เพียงเท่านั้นออกไป กลับมาสู่ความนิ่งความเฉยใหม่ เดี๋ยวจิตก็จะค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆปรับปรุง เมื่อไปต้องเผชิญกับโลกจริงๆ เจอเรื่องราวเหตุการณ์อะไรก็ตัดอารมณ์ได้ง่าย เพราะเราก็คิดซะว่าอ้าวลืมตาหลับตาแล้วก็เริ่มต้นใจใสๆใหม่ สลัดความฟุ้งซ่านที่พัดผ่านเข้ามาในใจ แล้วก็เริ่มใหม่อย่างง่ายๆอย่างนี้เป็นต้น
อืม
สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
ขอเจริญสุขเจริญพรเจริญธรรมอรุณสวัสดิ์ยามเช้ามาทุกอันเลย ก็สำหรับวันนี้รายการพระไตรปิฎกยามเช้า ขอยินดีต้อนรับทุกท่านให้ได้บุญด้วยกันทุกๆคนนะ